รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปทุมธานี นายกนิรันดร์นายกเทศมนตรีตำบลสามโคกจัดกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารอเนกประสงค์ผายแก้ว วัดสแกหมู่ที่สองตำบลสามโคกอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ น นายนิรันดร์ใจป้อมนายกเทศมนตรีตำบลสามโคกเป็นประธานเปิดกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมี คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลสามโคก รองปลัดเทศบาลตำบลสามโคกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสามโคกกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนันและพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุในเขตเทศบาลตำบลสามโคกเข้าร่วมกิจการกันอย่างคึกคัก เทศบาลตำบลสามโคกโดยกรมการศึกษาได้จัดกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชน ร่วมกันอนุรักษ์และสืบสานจารีตประเพณี วัฒนธรรมอันดีงาม รู้จักสามัคคีแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที เสริมสร้างความรักความสามัคคีในครอบครัว และชุมชน รวมทั้งให้ความสำคัญแก่ผู้สูงอายุในเขตเทศบาลตำบลสามโคก ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อสืบสานประเพณี ภายในงานมีพิธีเจริญพุทธมนต์ถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ การรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ การสาธิตการกวนกระแม การกวนข้าวเหนียวแดง การสาธิตการทำข้าวแช่ การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน ปิดตาตีปิ๊บโยนห่วงหมอนซ่อนผ้า และร่วมกิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกาย ให้กับผู้สูงอายุ รำวงย้อนยุคและการแสดงนิทรรศการเพื่อเผยแพร่ความรู้ประเพณีสงกรานต์และวัฒนธรรมของชาวไทยมอญณบริเวณเตาองอ่าง ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด เมษายนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนี้ และในวันนี้มีผู้เข้าร่วมโครงการซึ่งเป็นผู้สูงอายุในเขตเทศบาลตำบลสามโคกจำนวน สามร้อย ท่าน ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายนิรันดร์ใจป้ำนายกเทศมนตรีตำบลสามโคกได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า ก่อนอื่น ต้องขอขอบพระคุณพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ที่ท่านได้มอบข้าวสารจำนวน สองร้อย ถุง มามอบให้กับผู้สูงอายุในเขตเทศบาลตำบลสามโคก และนับว่าเป็นกิจกรรมอันดี ที่มีการส่งเสริมให้ประชาชน ร่วมอนุรักษ์สืบสานจารีตประเพณีอันดีงาม รู้รักสามัคคี รวมทั้งให้ความสำคัญแก่ผู้สูงอายุในเขตเทศบาลตำบลสามโคก พิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นกระผมต้องขอขอบพระคุณผู้สูงอายุทุกท่าน ที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ และขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติม ในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันสงกรานต์วันแรก พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลสามโคกนำถังน้ำออกมาเล่นน้ำเพื่อคลายร้อน พร้อมอนุรักษ์ประเพณีวันสงกรานต์ สุดท้ายนี้กระผม ขอเรียนเชิญคุณอำนาจพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ จงปกปักรักษาอภิบาลประทานพร ให้ทุกท่านแคล้วคลาดอันตรายทั้งปวง ให้มีกำลังกายกำลังใจที่ดี กำลังความคิดจงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดปีและตลอดไป ท่านได้กล่าวทิ้งท้ายไว้
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ปีนี้ทางเทศบาลตำบลสามโคกนะครับ ผมนายนิรันดร์ใจปั้มนายกเทศมนตรีตำบลสามโคกนะครับ ก็ได้จัดกิจกรรมนะครับ ขอพรผู้สูงอายุนะครับ เพื่อ หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามและหมู่สี่ พ่อแม่พี่น้องก็มาสามร้อย สามร้อยคนนะครับ เราได้จัดมีกิจกรรมนะครับข้าวเหนียวแดงสาธิตข้าวเหนียวแดงกะละแมข้าวแช่นะครับ แล้วก็เลี้ยงอาหารโดยผู้สูงอายุโดยโต๊ะจีนนะครับ แล้วก็มี ของขวัญผู้สูงอายุก็ครับก็ก็มี อาหารโต๊ะจีนให้ แล้วก็ข้าวสารแจกให้ผู้ผู้ผู้สูงอายุที่เล่นเกมของตำบลสามโคก เราเพื่ออนุรักษ์ประเพณีไว้นะครับ กับของตำบลสามโคกเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณนายก พี่แจ๊ดเรียกกันนายแจ๊ดนะนายกอบจปทุมธานีได้ให้ข้าวสนับสนุนมาอีกสองร้อยถุงให้แจกกับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลสามโคกของเรานะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะที่อยู่ วัดสแกนี้ครับ ขอให้จงช่วยคุ้มครองอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดปีและตลอดไป และเที่ยวสงกรานต์ต้องระวังด้วยนะครับ ปีนี้ร้อนจัดนะครับ ร้อนจัดก็ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องแล้วก็รดน้ำดำหัวนะครับ ขอพรนะครับ ฝากบอกเด็กๆวัยรุ่นเดี๋ยวนี้นะครับนะครับ กระทบกระทั่งกันก็ต้องให้อภัยกัน และเราเป็นพี่น้องกันชาวตำบลสามโคกและตำบลใกล้เคียงขอบคุณครับ
สารักแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี